สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Bebe Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีอยากที่จะมารีวิวนะคะครีมกำจัดขนนะคะยี่ห้อหนึ่งนะคะ ซึ่งซื้อหาซื้อได้ง่ายนะหาซื้อได้จากเซเว่นเลย เนื่องจากว่านะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็บางคนนะคะก็อาจจะทำความสะอาดนะคะแล้วก็ดูแลขนนะคะที่มันขึ้นมาตามร่างกายต่างๆเนี่ยด้วยตัวเองหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะต้องเข้าร้าน บีก็เลยหาครีมกำจัดขนนะคะแบบว่าที่สามารถมาทำได้ตัวเองบีก็เลยไปเจอนะบีเพิ่งเคยใช้เลยนะในเซเว่นตัวหนึ่งนะคะซึ่งพอบีซื้อมาแล้วเนี่ยเราก็ไปอ่านคอมเมนต์คนอื่นคือบีได้ซื้อมาแล้วได้ทดลองใช้นะคะกับ น้องสาวนะคะซึ่งหลายๆคนก็รู้นะคะว่าใช้กับน้องสาวนี่คืออะไรนะคะก็คือได้ทดลองใช้แล้วแล้วก็ไปอ่านรีวิวเอ้าเฮ้ยแบบงงเลยว่าทำไมบางคนก็บอกว่าเออห้ามใช้นะห้ามใช้ในกับจุดจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะบอบบางอะไรอย่างเงี้ยแต่คือบีได้ทดลองใช้แล้วเนอะวันนี้บีก็เลยอยากที่จะมารีวิวบอกต่อนะว่าเออถ้าใครอยากจะทดลองใช้เนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะแพ้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อจะเป็นประโยชน์นะคะในการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะตัดสินใจซื้อมาใช้แล้วทดลองทำด้วยตัวเองนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะก็จะมาเล่าให้ฟังก่อนนะคะในวันที่ได้ซื้อมาทดลองใช้นะคะก็คือวันนั้นอ่ะก็คือใจก็คืออยากที่จะไปหาตัว ครีมกำจัดขนเลยนะคะจากในเซเว่นนี่แหละหรือแบบอะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่าเออเอามา เออเอามาใช้ได้ง่ายๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยไปเจอตัวนี้ก็กำลังลังเลอยู่เหมือนกันก็เลยได้ลองเลือกมานะคะเขาก็ไม่ได้บอกมานะว่ามันสามารถใช้กับอะไรได้บ้างนะเพราะว่ามันก็คือมีแค่รูปขาเนอะแต่เขาบอกว่าเหมือนกับประมาณว่าเออเป็นตัวกำจัดขนเนี่ยมันก็ก็เลยคิดว่าเออมันก็น่าจะใช้ได้นะคะเขาบอกว่าเนียนนุ่มนะคะไม่ทิ้งตออือฮึแล้วก็ขนขึ้นใหม่เนี่ยไม่แข็งไม่แสบผิวผิวเรียบเนียนนะคะซึ่งก็เลยซื้อมาใช้นะคะตอนแรกเนี่ยที่ได้ทดลองใช้นะบีก็คิดว่าเออในระหว่างที่เราอาบน้ำเนี่ยเราก็น่าจะทาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยก็คือมันไม่สามารถใช้ได้ถ้าเกิดสมมติบริเวณนั้นเปียกนะคะก็คือจะต้องทำให้แห้งก่อนนะเราอาจจะแค่ทำความสะอาดเช็ดอะไรให้เรียบร้อยให้แห้งนะคะแล้วก็ใช้นะคะบีบมาประมาณ เพื่อนๆก็ลองกะดูนะคะบีก็ใช้ในปริมาณแบบบีบออกมานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว ผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะดูเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขานะคะก็จะเป็นแบบข้นๆแบบนี้เลยนะคะแต่กลิ่นเนี่ยค่อนข้างแรงเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เลยและกลิ่นค่อนข้างแรงมากนะคะกลิ่นเหมือนแบบ น้ำยาน้ำยาย้อมผมเหมือนเลยคือใช่เลยอ่ะกลิ่นกลิ่นแบบนั้นเลยบีก็เลยคิดว่ามันจะต้องค่อนข้างแรงนิดนึงนะเพราะว่าถ้ากลิ่นแบบนี้มันเหมือนเป็นกลิ่นสารเคมีก็เลยได้ทดลองใช้บางๆบางๆก่อนนะคะใครนะคะที่ได้ลองซื้อมาใช้เนี่ยให้ลองนำมา ทดสอบนะคะตามท้องแขนตรงนี้ก่อนทาลองทาดูนะคะทาดูแบบตัวที่ตรงนี้ก็ได้นะคะที่แบบว่าเนื้ออ่อนๆของเรานะคะลองทาดูก่อนถ้าไม่แพ้นะคะก็อาจจะทดลองใช้ได้นะคะแต่ถ้าใครแพ้ก็คือเท่ากับว่าก็คือต้องหยุดใช้นะคะก็คือใช้ไม่นี่นะคะปริมาณนี้นะคะบีก็เลยเอาเนี่ยอย่างที่เอา บีบออกมานะคะบีก็ทาไปนะคะแต่ก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณนะคะลองดูให้มันเหมาะสมนะคะก็ทาลงไปนะคะถ้าถ้าพูดในถึงหลัก ตัว ของน้องอะอันนี้เพื่อนๆต้องแบบอย่าอย่าแบบประมาณว่าเอ้ยเราไม่ได้ทะลึ่งอะไรอย่างงี้ค่ะไม่ได้เรื่องสิบแปดบวกนะคะอันนี้ก็คือเป็นความรู้นะคะเพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยอาจจะต้องทำความสะอาดจะต้องดูแลใช่ไหมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นอับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็บางทีเนี่ยถ้าโกนขนเนี่ยมันก็จะเป็นตอแล้วมันก็จะคันใช่ไหมเราก็จะใช้วิธีแบบว่าเออลองกำจัดขนแบบนี้ดูนะคะอะถ้าถ้าเป็นน้องสาวเรานะคะถ้าเปรียบเทียบนะปีก็จะไม่ใช้ช่วงตรงนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้ก็คือจะถือว่าอ่อนอ่อนโยนเกินไปนะบอกเขาเรียกว่าอะไรอะบอบบางเกินไปนะคะก็คือใช้ช่วงที่มีขนบริเวณนี้ของเรานะคะเนื้อด้านบนนะคะก็ลองทาดูน้องๆที่ใช้หรือว่าเพื่อนๆที่ใช้ก็ลองทาดูข้างบนนี้ก่อนนะคะทาประมาณนี้นะคะลองทาดูช่วงนี้ก่อนอย่าเพิ่งลงมาตรงส่วนข้างล่างนะคะลองทาดูว่าแพ้ไหมแล้วก็ลองทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีก็ได้นะคะถ้าห้านาทีแล้วเนี่ยเออไม่แพ้ก็โอเคนะคะอย่างของบีเนี่ยก็คือบีลองทาดูครั้งแรกเนี่ยบีทิ้งไว้ประมาณห้านาทีก็โอเคไม่แพ้บีก็เลยเพิ่มเพิ่มปริมาณขึ้นไปนะคะเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นไปนะคะแล้วก็ทิ้งไว้นะคะประมาณประมาณอีกสิบนาทีครั้งที่สองแต่ว่าครั้งแรกที่ทดลองใช้เนี่ยต้องเช็ดออกก่อนนะคะแล้วก็ทาใหม่ ทดลองใหม่เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเป็นการลองเทสดูว่าเออเราจะแพ้ไหมครั้งที่สองนะคะบีก็เริ่มทาเยอะขึ้นนะคะแล้วก็เพิ่มปริมาณมากขึ้นนะคะแล้วก็ให้ทั่วนะคะในที่มีบริเวณขนขึ้นมาแค่ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ไม่ไม่เราไม่ได้ไปยุ่งเลยนะคะแค่ช่วงด้านบนนะคะก็ทาไปบีทิ้งไว้ประมาณเกือบสิบนาทีนะคะแล้วเราก็เลยลองไปถูๆดูเนี่ยมันก็จะมีขนค่อยๆหลุดออกมานะมีขนแบบค่อยๆหลุดออกมาบีจะบอกว่า เอ่อครั้งแรกเนี่ยเอ่อก็ยังออกมาไม่หมดนะคะขนบริเวณตรงนั้นก็ยังออกไม่หมดนะมันใช้มันต้องใช้ถึงบีใช้ถึงสามครั้งแบบให้เกลี้ยงเลยนะครั้งแรกก็ออกมาปริมาณนึงครั้งที่สองก็ออกเพิ่มขึ้นครั้งสามบีต้องการความแบบเออเกลี้ยงเกลาอะไรเงี้ยมากขึ้นนะคะก็คือย้ำนะคะว่าบีใช้แค่บริเวณนี้นะคะไม่ได้ใช้ไปถึงตรงนี้เพราะบีก็กลัวแพ้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เอ่อพอสามครั้งเนี่ยก็เลยเออมันก็ออกหมดก็โอเคนะแล้วแบบ ซึ่งมันก็เป็นตอบ้างแต่ สัมผัสของเขาเนี่ยมันนุ่มกว่าการที่เราโกนนะคะ มันจะไม่แข็ง มันจะมีความนุ่มกว่า ในช่วงที่เราอาบน้ำในช่วงที่ทำความสะอาดล้างออกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ต่างกับการโกนขน แต่พอเวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะ มันแห้งแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมมันคือเนื้อสัมผัสพอเราเราสัมผัสไปแล้วเนี่ย มันก็จะนุ่มกว่า แล้วมันก็จะไม่คันแบบมันจะแบบเออไม่คันอะ จากนั้นนะคะก็ได้ทดลองใช้ครั้งที่สองครั้งที่สองก็คือหนึ่งอาทิตย์ผ่านมาเนี่ยก็คือทำเหมือนกันกับครั้งแรกนะคะ ก็คือ เอ่อทาไปก่อนนะคะ ครั้งแรกอาจจะไม่หลุดเลย แล้วก็ทาต่อครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามเนี่ยก็พยายามให้มันเกลี้ยงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างดี อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเออเนื้อตอนที่เราใช้แล้วเนี่ยมันเนื้อสัมผัสมันนิ่มไม่แข็งไม่ไม่เออมันดีอ่ะมันดีกว่าแล้วมันก็จะไม่คันนะคะ ซึ่งก็โอเคมีคำถามว่าเอ๊ะมันจะขึ้นนานไหมอันนี้นะคะ ก็คือขึ้นปกติเลยนะ ไม่ได้ช้านะคะ แล้วก็คือขึ้นมาตอนนี้ขึ้นมาก็อาจจะมีความรู้สึกคันเหมือนกันนะคะ ก็เหมือนการโกนขน แต่พอเราใช้เพิ่มก็คือบีใช้เนี่ยอาทิตย์ละครั้งแล้ว นะคะบีทดลองใช้ไปก่อนอาทิตย์ละครั้งไม่รู้ว่าครั้งต่อๆไปเนี่ยมันจะขึ้นช้าหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ก็คือยังใช้อาทิตย์ละครั้งอยู่ ก็คือเรื่องการแพ้อะไรนะคะของบีก็คือจะไม่มีนะคะ ไม่มีเม็ดขึ้นไม่มีการแสบหรือไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คือปกติเลย ฉะนั้นเรื่องนี้นะคะบีต้องเอ่ออาจจะต้องดอกจันไว้หน่อยนะคะสำหรับใครที่เราทดลองใช้นะคะหนึ่งก็คือต้องเริ่มจากพวกท้องแขนก่อนหรือว่าเอ่อทดลองใช้ตรงที่บางๆก่อนนะคะ ให้เรารู้ว่าเราแพ้กับผลิตภัณฑ์นี้หรือไม่ เพราะว่าผิวแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยจริงๆนะคะ มันบอกไม่ได้เลยว่า เอ้ยหนูจะใช้แล้วแพ้ไหมฉันจะใช้แล้วแพ้ไหมเอออะไรเงี้ยมันไม่สามารถบอกได้เลยฉะนั้นต้องทดลองใช้ก่อนนะคะ แล้วก็พอทดลองใช้ตรงท้องแขนเสร็จเมื่อเราจะไปทดลองใช้ตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆลองทาด้านบนดูก่อนนะคะ ที่เป็นเนินด้านบนนะคะ อย่าเพิ่งทาลงไปแบบล่างๆนะคะ เพราะว่ามันจะยิ่งบอบบางนะคะ แล้วก็ พอเราพอเราลองตรงนั้นเสร็จแล้วปุ๊บไม่แพ้ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้แค่ส่วนนี้นะคะ ที่มีบริเวณขนแต่ว่าช่วงล่างลงไปตรงนี้นะคะ ที่เป็นช่วงบอบบางก็คือบีไม่ใช้นะคะ ไม่ได้ใช้นะคะ อันนี้ก็คือเราต้องไปจัดการอย่างอื่นนะคะ โดยการแต่ก็คือบีใช้แค่ช่วงเนิน ก็โอเคก็ไม่ได้มีแบบว่าเม็ดขึ้นหรืออะไร แล้วก็ใช้มาสองครั้งแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะใช้ต่อครั้งที่สามก็เหลืออยู่ประมาณนึง ก็น่าจะได้ใช้ถึงประมาณใช้ได้ประมาณสามครั้งนะคะสำหรับบีนะคะ แล้วบอกนะคะในคลิปว่าบีทำอะไรก่อนบ้างนะคะ ในตัวเทสก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนซื้อมาใช้เลยเนี่ย แล้วแบบดูคลิปบีไม่จบแล้วบอกว่าเอ้ยใช้ได้ใช้ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันไม่ได้ใช้ได้ทุกคนนะคะ ต้องทดลองเทสเองนะคะ เราจะรู้เองนะคะว่าเฮ้ยเราใช้แล้วเนี่ย คือเราใช้อะไรหลายๆอย่างเนี่ย เราจะเป็นคนแพ้ง่ายไหม อันนี้เราจะรู้ด้วยตัวเองอย่างเช่น ครีมย้อมผมเราแพ้ไหมคันไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าครีมทาหน้าต่างๆที่เราซื้อมาเนี่ยมันแพ้ง่ายไหมหรือว่าโลชั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นคนแพ้ง่ายก็คิดว่าก็ไม่ควรนะคะแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยแพ้อะไรอย่างบีเนี่ยนะคะก็ลองดูค่ะลองดูนะคะแล้วก็เอามาทดลองใช้ตามจุดต่างๆดูก่อนนะคะเพื่อที่จะทำให้เราแบบว่าไม่ไปแสบคันตรงนั้นนะเพราะว่าถ้าแสบคันขึ้นมาเราก็จะอาจจะแบบว่าเออนะมันก็รำคาญได้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะครีมกำจัดขนตัวนี้นะคะ Body Hair นะคะเอ่อตัว Mimi Cos Body Hair นะคะซึ่งก็โอเคสำหรับ บี นะคะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะในระดับหนึ่งนะคะ บีก็คือถือว่าชอบเลยนะคะอันนี้ขนเริ่มหลุดแล้ว เริ่มมีขนหลุดแล้วว่าทาทิ้งไว้อะเพื่อนๆเห็นเปล่าไม่รู้ เพราะขนตรงนี้มันก็บางด้วยนะก็เริ่มมีหลุดๆออกมาบ้างแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ จบเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่ได้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถนะคะทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะหรือเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ